ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กะมาพ้อกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าแปะเนาะค่ะน้าแปะเพิ่นว่าเพิ่นฝันมาได้ไปใส่เบ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันเพิ่นสิฝันเพิ่มเติมแบบใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเราก็ไปติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าแปะพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้าแปะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ลงมาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าแปะเนาะค่ะได้ยินว่าน้าแปะนี่ฝันค่ะน้าแปะนี่สิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็ให้น้าแปะนี่เว้าให้สู่ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังหน่อยค่ะ
เออ เมื่อคืนนี่ฝันว่าอันไปใส่เบ็ด
ค่ะ
ก็ฝันว่าไปใส่เบ็ดบาดนี้ไปพ้อหมู่ทั้งนา ไปพ้อหมู่ทั้งนาเขาเจ้าได้บักหลายหนึ่งข่อยบ่ได้ปลาเนาะมันบ่ถือกเนาะ
ค่ะ
บาดนี้ <laughs> ใส่ไปใส่ไปเดี๋ยวปลาคอหน่อยท้อตัวหนึ่งทบปมือนี่
ค่ะ
โอ้ยบ่พอปนเด้อว่า สิบ่พอปนดอกว่า บาดนี้ เฮ็ดจังไดเนาะสิได้เนาะว่า ก็ใส่ไปเรื่อยละยามไปเรื่อยจนมาฮอด5 ทุ่ม
ค่ะ
ก็บ่ได้
บ่ได้เลย <laughs> ท่อมือตัวเดียว
โอ
ซุ
้
หมู่เขาได้บักหลายหนึ่ง
มื้อได้บ่
ค่ะ
ไปคู่มื้อบ่ใส่เบ็ด
ไปคู่มือ
ค่ะน้าแปะไปกับไผคะ
บ้านนี้ก็มาฝัน
ไปผู้เดียวไปพ้อหมู่ทั้งนา
กลับมาฝันเนาะ
ก็
ค่ะ
ฝันอันฝันว่าไปใส่เบ็ดเด้นี่
ตัวนี้ในความ
เออ
ในความ
ฝันเนาะ
ในความ
ฝันโอ้
ค่ะเนาะ
ฝันเออบานนี้
ค่ะ ค่ะ
ไปพ้อผู้ชายผู้หนึ่ง
ค่ะ
เพิ่นว่าข่อยว่าอันเถียงไปใส่อยู่หน้าเจ้าของสิอยากหิวน้ำสิไปกินน้ำอยู่เถียง
อืม ค่ะ
บ้านอย่าไปเถอะเพิ่นว่า ข่อยสิให้ปลาเบิดของนี่เพิ่นว่า
โอ้ ค่ะเพิ่นสิให้ของเพิ่นเพิ่นใส่มาหลายๆเพิ่นก็สิให้เบิด
เฒ่าห่านจักเอามาแต่ไส เออเพิ่นสิให้เบิด
โอ้ ค่ะ
อย่าไปเถอะสิจ้างปลานี่อย่าไปเพิ่นว่า
อืม
ไปเถียงน่ะ
เออเพิ่นห้ามบ่ให้ไปเถียง
เพิ่นห้าม
ค่ะ
เพราะว่าติ๊กน้ำตั้งไว้ตลอดอยู่เถียงหน้าน่ะ
อืม ค่ะ
บ้านนี้ โอ้จังไรก็ไปแล้วหิวน้ำแห้งสิไปตักน้ำมาให้กินจักสิเอาหยังใส่ให้เฮากินแน่เนาะ
ค่ะ
ก็เลยบ่กินน้ำเพิ่นว่าจังไรก็ไปเถียง
ค่ะ
ไปฮอดแล้วเห็นผู้ชายสองคนนอนกอดกันบุ่มอยู่
โอ้ผู้ชายกับผู้ชาย
ผู้ชายกับผู้ชาย
โอ้ จังไดต่อนะแปะ
บ้านนี้อัน มันเป็นสีแปลกๆก็เด้อแบบนี้ว่าเถียงข่อยนั่นบ่ให้ผู้ใดมาอันนี้ดอกอันใส่ฮอดรั้วไว้เนาะ
ค่ะ
เขามาได้ส่งใด
ค่ะ
สร้างทางสิเขาลงป่ายาง ใส่รั้วไว้
อืม ค่ะ
มีรั้วมีประตูเนาะค่ะ
มีประตู
มีรั้วมีประตูเนาะ
บ้านนี้ไปเห็นผู้ชายกอดกัน
โอ้
อันน่ะแปลว่าคันบ่66ก็11เลข
บ่66 กับ11 เป๋า
เป๋าเนาะค่ะ
งวดเบิ่งหันนั้นแม่ว่าเต่าน่ะแปลว่าเต่าสองโตเป็น44
เนาะ อืม
เขาเจ้าว่าเต่ามันบ่แม่น44เนาะ
ค่ะ แต่ว่าน้าแป๊ะฝันกับแปรเขาซีซีเนาะ
44
ค่ะ
บัดนี้ในความฝันนั้นไปพ้อผู้ชายสองคนนอนเรียงกันน้าแป๊ะออกมาบ่คะหรืออยู่เบิ่งอยู่หั้น
หมู่สูมาเฮ็ดหยังกันอยู่นี้ก็ว่าตัว
อ๋อค่ะ
มันกอดกันมันบ่ได้นอนเฮียงกันเด้
ค่ะ
ค่ะ
กอดกันเลย
กอดกันเลย
อืมกอดกันเกี่ยวกันเฮ็ดอุ้มลุ่มอยู่
เออ
ฮ้องใส่เพิ่นแนวนั้นเป็นจั่งใดคะน้าแป๊ะ
เขาก็ลุกหนีไผหนีมัน
โอ
เขาเจ้าก็ตก้ใจก็ลุกหนีไผหนีมัน
เออ
แล้ว
เป็นคนวัยประมาณส่ำใด
ประมาณ30
อืม
บ่ถึงผู้หนึ่งก็บ่ถึง30ดอกเป็นเด็กน้อยนักเรียนล่ะคือคิดว่า
อืม
แต่ว่าผู้อีกผู้หนึ่ง30ล่ะ
ค่ะ
ก็เถียงเจ้าของเนาะผู้ใด
ผู้หนึ่งเด็กน้อย
เจ้า
มาห้ามผู้ใดสิเอาหยังมาแลกก็บ่เอา
อยาก
สิไปเถียง
เพิ่นว่าสิให้ปลาเบิดนี่หิวน้ำเพิ่นสิไปตักมาให้เฮากินพร้อมเนาะ
ค่ะ
จักเพิ่นสิเอาหยังใส่เฮากินนี่
คิดย่านเขาเบื่อบ่
คือย่านตัวเนาะ
ค่ะ
ผู้เฒ่าที่มาห้ามบ่ให้ไปนี่เป็นผู้เฒ่าหรือเป็นผู้จั่งใดคะผู้ชายผู้นั้น
โอ้ยวัย30นี่ล่ะมันสิมีผู้หนึ่ง
แม่นผู้นอนกอดกันบ่หรือคนละคน
คิดว่าแม่นแม่น
ค่ะ
อืม
บ่อยากให้ไปเถียง
เนาะ
คิดว่าผู้นอนกอดกันอยู่หั้นมาห้าม สิเอาหยังมาแลกก็บ่อยากให้ไปเห็นเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่า กลางคืนเฮาส่องไฟไปเขาสิฮู้ว่าเฮาสิไปเถียงแล้วเขาก็เลยไปลัดนะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ไปรัดแล้วบาดนี้ ทั้งน้าแปะนี่ก็อวยหาทั้งไม้ก็ย้อนไปเถียงบ่บัดนี้
ย้อนไปเถียงคือเก่า
อืม
ไปกินน้ำได้กินอยู่บ่คะน้ำบัดนี้
กินตัวหิวน้ำ
ค่ะ
ได้กินน้ำอยู่เนาะ
ไล่เข้านี้แล้วก็ไปกินน้ำ
มันก็ไปคนละที่
อืม
คนละทาง
ค่ะก็แล่นออกจากกันเนาะค่ะ
เกิดความตกใจไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็สิว่าคนมาคนมา
หมู่สูมาเฮ็ดหยังกันอยู่นี่
ไปซ้ำมาไปจาดเขาเนาะค่ะ
<laughs> เขากำลังมีความสุขเนาะไปจาดเขาออกเนาะโอ้ยแตกกันคนละทางเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าสัน
เลขมากก็มากเท่าไหร่บัด
คือผู้ชาย66บานนี้อันนี้กันกับอันผู้ชายนี่ก็อันมันผู้ชายดอกผู้ชายกับผู้ชายนี่ก็มันสิเป็น11
เป๋าเนาะ
อื
ค่ะ
ม
หนึ่งหนึ่งค่ะ
คิดว่า11 11กับ 66นี่ล่ะ
11 ค่ะ
ค่ะ
11กับ66
หนึ่งหนึ่งก็หกหก
11กับ 66มักตัวใดเนี่ย
มัก11
มักหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
บัดนี้อายุน้าแป๊ะนี่จักปีแล้วคะ
50แล้วบ่เจอ
เกิดพ.ศ.หยังคะ
พ.ศ. 17แต่ว่ามันบ่อยู่เก่า
เอาตามบัตรประชาชนเนาะค่ะ
17
พ.ศ. 17เนาะค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขของน้าแป๊ะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าแป๊ะหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณค่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ ข
ะ
ขอบคุณค่ะน้าแปะนี่เฮามาสรุปตัวเลขของน้าแปะเนาะค่ะน้าแปะเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปใส่เบ็ดเนาะค่ะ
อบคุณค่ะ
ไปใส่เบ็ดน้าแปะก็บ่ได้จักตัวเนาะค่ะ แต่ว่าผู้ชายผู้นั้นเพิ่นก็ไปใส่คือกันเนาะค่ะ เพิ่นก็ไปใส่เบ็ดคือกันเนาะค่ะน้าแปะ บ่ได้จักตัวผู้ชายคนนั้นก็เอาปลาให้น้าแปะเนาะค่ะก็เทให้เบิดทุกตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมก็เทปลาให้น้าแปะเบิดทุกตัวน้าแปะเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินน้ำเพิ่นสิไปกินน้ำอยู่กระท่อมน้อยหลังนั้นผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าบ่ให้ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่ให้ไปบ่ให้ไปน้าแปะก็ไปไปแล้วก็ไปเห็นผู้ชายสองคนนอนกอดกันเนาะค่ะ นอนกอดกันกับตัวเลขของน้าแปะนี่ก็11กับ66เนาะค่ะพ.ศ. เกิดน้าแปะกับ17เนาะค่ะ อายุของน้าแปะกับ49 ปีเนาะค่ะ 1 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ